สำหรับวันนี้นะครับก็มาเยี่ยมพื้นที่ของอำเภอโนนสุวรรณนะครับ เป็นแปลง ครัวเรือนต้นแบบนะแต่การพัฒนาคุณภาพชีวิตตาม หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่นะครับ สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งถือว่าพื้นที่อำเภอโนนสุวรรณนะครับมีแปลงศูนย์เรียนรู้ หลายแปลงนะครับ แล้วก็มีแปลงต้นแบบที่สามารถที่จะต่อยอด ได้โดยเฉพาะมีพื้นฐานสำคัญก็คือ พี่น้องประชาชน ได้ทำเรื่องของการเกษตรอยู่แล้ว แล้วก็การพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนนะครับ ก็จะง่ายขึ้นเพราะว่ามีพื้นฐาน และมีแนวคิดอยู่แล้ว ซึ่งในการพัฒนาที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนได้นั้นต้องอาศัยการทำงานร่วมกันนะครับ ต่อไป แล้วก็การสร้างเครือข่ายนะครับ เมื่อได้ผลผลิตเนี่ยต้องสร้างเครือข่ายการ ซื้อการขายนะครับ เพราะว่าเท่าที่ทราบอำเภอโนนสุวรรณ เป็นแปลง การเกษตรที่มีความก้าวหน้าเยอะพอสมควร ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้ใหญ่นะครับในฐานะเจ้าของแปลง แล้วก็ทางอำเภอส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ได้ผลักดัน ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ แล้วก็จะทำให้เกิดการขยายผลไปสู่แปลงอื่นๆในโอกาสต่อไปต้องขอขอบคุณนะครับ